ไออุ่นกินหมูกระทะอีกแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ไม่ได้กินมานาน
ของ
โปรดเขาแหละหลายคนไม่รู้ว่าแสงจ้ามีพี่ชายมาซื้อนาฬิกาให้วันเกิดพี่ชายนะคะ
และ วันนี้เราก็
ทุกคนแต่ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์เด้อ
เราก็แอบถามพี่สะใภ้นะคะว่าพี่ชายเรามีนาฬิกาหรือยัง
พี่สะใภ้ก็บอกนะคะว่ามีแล้วแต่มันจะพังแล้วแสงจะก็ตำมาเลยค่ะหนึ่งเรือนนี่ไออุ่นมานอนด้วยอะทุกคนอยากจะบอกว่าอึดอัดมากโกโรย
แล้ว แล้ววัน นอนโกนก็ แล้ววันนี้มีเด็กที่ไหนมาเนี่ย
แสงจ้าชอบน้องคนนี้มากค่ะทุกคนเพราะว่าน้องอะชอบแกล้งไออุ่นแสงจ้าละสะใจสะชอบอะทุกคนชอบตอนไออุ่นมันโดนแกล้งอะคือมันสะใจอะทุกคนเราจะพาน้องไปเก็บมะม่วงนะคะ
ใจ คน
ทุกคนก็คือจะมีคนแก่ไปสอยมะม่วงให้เรากินแล้วยายคนนี้มาแอบขโมยมะม่วงใครกินเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเรามาขโมยมะม่วงคนอื่นกินกันดีกว่าหยอกเล่นค่ะ
โอ้ย มาค่ะทุก
ทุกคนเขาไม่ห่วงนะคนนี้บอกว่าไม่ห่วงอะทุกคนแล้วก็เก็บมาเยอะจะบอกมะม่วงอันเนี้ยมันยังไม่สุกเต็มที่นะคะ
ก็ยาย อยู่นะ
ทุกคนแต่มันเปรี้ยวสะใจมากใครที่ชอบกินกับพริกเกลืออะไรเงี้ยอร่อยมากทุกคนคือเลิศด่าชอบเปรี้ยวมาก
แล้วเรา
ก็มาบ้านดิมโนกันนะคะ ทุกคนแล้วก็มาเจอย่าดิมโนด้วย